วัดมณีวงศ์ นครนายก มหัศจรรย์วังพญานาคพันตัว เชื่อกันว่าถ้าใครได้ไหว้ขอพรจากองค์พญานาคแล้ว ก็จะได้รับความเมตตาประสบความสำเร็จและมีโชคลาภอย่างต่อเนื่อง จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ตอนนี้ความศรัทธาเรื่องพญานาคของคนไทยกำลังมาแรง หลายๆคนต่างก็อยากจะไปเยือนสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเรื่องพญานาคเพื่อขอพรกันสักครั้ง แต่จะไปทั้งทีก็ต้องมีเวลาและค่าใช้จ่าย มหัศจรรย์วังพญานาคพันตัวนั้นก็คือวัดมณีวงศ์ที่มีพญานาคนับพันตัว แถมยังอยู่แค่นครนายกนี่เอง รับรองว่าได้ขอพรแบบเน้นๆ แถมยังเซฟเงินในกระเป๋าอีกด้วย วัดมณีวงศ์ วัดเก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปี และขึ้นชื่อเรื่องสถาปัตยกรรมสุดอลังการของนครนายก ในพื้นที่ราวเจ็ดไร่เศษของวัด มีสิ่งปลูกสร้างอย่างโบสถ์ วิหาร และพระพุทธรูปกระจายอยู่ทั่วทั้งพื้นที่ และที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ วังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราช หรือวังพญานาค โดยด้านหน้าทางเข้าอาคารที่เป็นที่ตั้งของถ้ำจะพบกับสะพานที่เป็นประติมากรรมปูนปั้นที่จำลองการข้ามห้วงนรก ตัวสะพานจะเป็นพญานาคห้าเศียรพร้อมองค์พญานาคจำแลงที่อยู่ในสระบัว ซึ่งด้านข้างถัดจากสระบัวจะเป็นห้วงนรกที่มีมืออยู่จำนวนมากชูขึ้นมาถือเป็นงานศิลปะชั้นยอดที่ประณีตสุดๆ และแฝงด้วยคติธรรมข้อคิดได้เป็นอย่างดี เมื่อเดินเข้าสู่ในวังเราก็จะพบกับพระรัตนมณีมหาบาดาล พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอร่ามเด่นตระหง่าประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าพญานาค ถือเป็นภาพที่สวยงามอย่างมาก รวมทั้งประติมากรรมปูนปั้นต่างๆที่ละเอียดเป็นที่สุด วังพญานาคได้จำลองการเป็นวังบาดาลที่มีพญานาคทั้งสี่ตระกูล คือ ตระกูลวิรูปักษ์สีทอง ตระกูลเอลาปะทะสีเขียว ตระกูลฉันพยาปุตตะสีลุง ตระกูลกันหาโคตมะสีดำ ซึ่งในถ้ำได้ประดับตกแต่งด้วยแสงไฟสีต่างๆ ที่ให้ความรู้สึกราวกับว่าเราอยู่ในวังบาดาลที่เป็นสถานที่ของเหล่าพญานาคจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นมองมุมไหน เราก็จะเห็นประติมากรรมปูนปั้นของพญานาคสวยๆไปหมด และเมื่อเวลาแสงไฟสีต่างๆ ส่องมากระทบตัวพญานาคนั้น ก็จะเห็นเป็นประกายเพชรระยิบระยับอีกด้วย บริเวณภายในถ้ำมีพื้นที่กว้างขวาง ซึ่งด้านหลังขององค์พระประธาน เป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับ ไม่ว่าจะเป็นทอง เพชร พลอย และมุก บอกเลยว่าตระการตามากๆ บรรยากาศสัมผัสได้ถึงความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ตามจุดต่างๆ ทั่วทั้งวังพญานาคจะมีหุ่นขี้ผึ้งจำลองของพระเกจิอาจารย์ที่เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวพุทธอีกด้วย อย่างเช่น สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านพุทธทาสภิกขุ หลวงปู่มั่น และครูบาศรีวิชัย ความโดดเด่นของวัดมณีวงศ์นั้น ไม่ได้มีเพียงแค่วังพญานาคเท่านั้น แต่พื้นที่โถงอาคารด้านนอกถ้ำยังมีพระพุทธรูป เทวรูปอีกมากมาย รวมทั้งรูปเคารพสักการะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ให้ผู้มาเยือนได้สักการะและขอพร นอกจากนี้ยังสามารถถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ได้อีกด้วย และตามความเชื่อของคนโบราณนั้นก็คือ ถ้าได้ถวายสังฆทานแล้ว ก็จะส่งผลให้ชีวิตของเราคลายทุกโศกโรคภัยไปได้ เพราะถือว่าเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง องค์ท้าวเวสสุวรรณก็มีนะครับ เลือกเอาผ้าสีแดงมาผูกไว้ตามวันเกิด ก่อนออกจากตัวอาคารก็จะมีหลวงพ่อท่านนั่งอยู่ เราสามารถเข้าไปกราบและถวายปัจจัย เพื่อทำนุบำรุงวัดบอกว่าหลวงพ่อท่านมีเหรียญพญานาคของทางวัดให้เราเก็บไว้บูชาด้วยนะครับ วัดมณีวงศ์ถือเป็นพุทธศาสนสถานอีกแห่งหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความงามที่มาจากศรัทธาสวยงามขนาดไหน อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวมงานพุทธศิลป์ที่เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมศิลปะไทย อีกทั้งยังแฝงด้วยธรรมะไว้ในความงดงามอีกด้วย ถ้าใครมีเวลาว่างหรือกำลังมองหาสถานที่เติมเต็มความสุขทางใจ หรืออยากพาครอบครัวมาไหว้เพื่อเสริมสิริมงคลแถมยังใกล้กรุงเทพ ต้องมาเช็คอินกันที่วัดนี้เลยนะครับ